เลย อ่าสบายดีน้องจ้อย อ่าแม่นเพิ่น สิทาสี เพิ่นเอาลงแล้วเด้อเดี๋ยวผมจะมาบอกเพิ่นก่อน ลงเด้อ เช้า เช้าสอบ อ่า สีนั่นลงมือทาแล้วอันเก่าเลยเด้อลุง ทาตัวนี้แหละตัวเก่านี่แหละ เปลี่ยนแผนใหม่เลย แม่น เปลี่ยนแผนใหม่แต่เพิ่นสิอ่า นั่นให้ทารถเพิ่นว่า สบายดีสบายดีเนาะพ่อแม่พี่น้องเบิดสู่ผู้สู่คนเนาะ เบิดสมองสุบอนว่าสิเป็นพี่น้องทางฝั่งลาวเนาะกราบสวัสดีพี่น้องทางฝั่งไทยอีกเทื่อหนึง พบพ้อกับช่อง YouTube ของเรายังใช้ใจกันด้อยพี่น้องเนาะอีกเช่นเก่าเช่นเดิมพี่น้องเอ้ยเช่นเก่าเช่นเคยเนาะ อ่าซื้อปูนเข้ามาทางบ้านทางเรือนของน้องจ้อย มาเฮ็ดหัวเด้อพี่น้อง แกมาพอดีบ่เวียงก็มาฮอดพอดีเนาะมาพร้อมกันเลยเมื่อยก็สิไปเช้าอยู่นี่ อืมพี่น้องเอ้ย พอเอาลงนี่แหละ ลงพื้นนี่แหละเคลียร์พื้นที่เอาออกแน่ทางนะ ทางน้ำนะ อ่า เอาพี่น้อง เอาลงลมนี่แล้ว แม่ ลงแม่ ลงลมนี่แหละ เลย อ่าสบายดีน้องจ้อย อ่าแม่นเพิ่น สิทาสี เพิ่นเอาลงแล้วเด้อเดี๋ยวผมจะมาบอกเพิ่นก่อน ลงเด้อ เช้า เช้าสอบ อ่า สีนั่นลงมือทาแล้วอันเก่าเลยเด้อลุง ทาตัวนี้แหละตัวเก่านี่แหละ เปลี่ยนแผนใหม่เลย แม่น เปลี่ยนแผนใหม่แต่เพิ่นสิอ่า นั่นให้ทารถเพิ่นว่า ทาสีขาวคือเก่านี่แหละ
ราสีเลย
แม่น สีตัวนี้เลย เปลี่ยนแผนใหม่แล้วแล้วก็ เพิ่นสิเอาเงิน ไว้เฮ็ดห้องน้ำห้องครัวดีกว่าเพิ่นว่าเพิ่นนั่นแหละง่ายง่ายเรื่อยหลายเพิ่นว่า
มันก็งามอยู่เด้
เอองามอยู่บัดมันแห้งนี่มันก็ขึ้นคักอยู่เด้นี่
ทำนี้แล้ว
อ่ะเอาเอา เอาเลยเพิ่นว่าจัดการเลย <laughs> ทาจักดื่มแล้วตัวนี้ สองบ่
ไปหนึ่งได้ได้แล้ว
อ่ะ เออทาอีกบาทหนึ่งทาอีกบาทหนึ่งก็ เก็บอันกระปอกแป๊กมันแหละ เก็บกระปอกแป๊กมันนี่ก็ได้ ถึงบ่นะ มาทางนี้ต่อไปพี่น้อง อ่ะ บายดีเด้อ โอ้ย อ่า เรียบร้อยบัดนี้เนาะเอง อ่ายังบ่ได้ฮอดดินแห่เด้นี่เนาะ ฮะ อ้าวเจ้าคือมารนะว่าไงอยู่ใจ เจ้ามารเนาะเจ้าเนาะ เออ เออเจ้าตั้งมารนะดิซะ เขาขุดลงไปจนคุง บัดบ่บ่ฮอด บ่ห้องเจ้าขุดลงมาขุดลงคเดียวไปฮอดดินแห่เลย โอ้มานมานเจ้า เนี่ยค่อยเป็นค่อยไป อืมตอนนั้นอ่าเพิ่นขุดคุมนี่ได้นิ่งเปียกอยู่บ่
นี่แล้ว
นิ่งอยู่บ่
โดย
เอ่อ มันมีคนถ่ายคลิปบ่จ๊ะ
ฮะ
มันมีคนถ่ายคลิปบ่
เออ
อืม เพราะว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าคือบ่เห็นนิ่งเปียกนิ่งหยังคือบ่เห็นดึงแมสดึงหยังนะ
นิ่งเนาะพอนิ่งแล้วก็เฮามาอยู่ อ่า
บ่
โดย
นิ่งไปนับเม็ดจักจักเม็ด
โดย บ่ฮู้นำเพิ่นแหละ
สองห้องนะ ธรรมดานี่แหละ ธรรมดาเนี่ย สองห้องยาว มันก็บ่เลิกนะสองห้องนึง แต่คนไปเบิ่งในนั้น
ตอนเรือที่เรือไปใช่ปะ
ไปอันนั้นเลยปนามไปปนาม
ปะ ปะนะ อ๋อ
ของของบ่อแสนเนี่ย ของ ของบ่แสนนะ
อืม
เจอวิโก้ครับสีขาว หนึ่งสองหกสี่ แม่นเลย
ตอนนั้น คุณละขั้วได้ได้นิ่งเพียกจะดีแล้วว่าดู
เนี่ย
ว่า เอฟ ซี เพิ่นว่าคือบ่เห็นนิ่งเพียกนิ่งหยังว่าจังว่าได้เฮาบ่ได้ไปเนาะเฮาบ่ได้มา นิ่งอยู่เนาะ
หนึ่งอยู่
เออ
โอ้ตรงนิ่งเลยนะ
อ่ะ
มันนี่จะได้เห็นยากเข้า
บ่แม่นพากันฟ้าวอยากให้มันแล้วบ่เพิ่นว่า ว่าเพิ่นน่ะสิเฮ็ดดะว่าว่ะ
เฮ็ด
อืมยังบ่มีคนถ่ายคลิปบ่
บ่
เออบ่มีคนถ่ายคลิปเลยเลยบ่เห็นเนาะ
เลย
อ่าตอนเฮ็ดก็เพิ่นก็นิ่งเพียกนิ่งหยังอยู่พี่น้องเอ้ย ไว้นะ
บ่ทันได้ตอกเด้เฮาบ่ทันได้เอาถ่ายระดับพอเฮาถ่ายถ่ายระดับเฮาก็ตอกใหม่ คุม
บ่เฮาตั้งขึ้นนั่นบ่
ที่เทกันเปื้อนแล้วเทตี
อ๋อบัดเทตีนมันนี่บ่
เฮาสิตอกเฮาสิตอกตอกไปเท่าขึงแล้วก็ตัวใดมันบ่เข้าเฮาก็แปลงเอา
อืม
นี่นี่อยู่นี่ต้นต้นที่คุมหนึ่งพังไม้คุมเลย
โดยโดย อืมอืม
นี่สามไม้นี่
อืม
สี่ห้าสาม
ก็ต้องอันนั้นเนาะเพราะว่าบ่เวียงก็บ่ได้มาเด้บ่ได้อันถ่ายคลิปให้เพิ่นเบิ่งหั้นนะ
เอานี่ตอก
อันอ่า
น้องน้องหลาก็ไปถ่ายนะมันน่ะ
บ่มีไผถ่ายบ่
โอ้มีไปถ่ายตอนคุม
อ๋ อ
คุม
โดย
บัดเวลาถ่ายถ่ายมันมันกู้เพียกแล้ว
เนาะ
กู้เพียกออกเรียบร้อยแล้ว
อ
ไปถ่าย
ืม
น้องมาถ่ายเลย
โดยโดย
เออ
หาบ่เป็นหยังได้จังบัดนั้นนะเฮาจังถ่ายให้เบิ่ง
เออ
อ่า
แต่ในก็ได้ครึ่งคือเก่าแหละมันเฮาสิตั้งเฮาบ่ครึ่งก็
ถ่ายเพิ่นเบิ่ง แม่น เฮาเทตีนมันเฮาก็ยังจะได้นะ
โดยเฮ็ดระดับ
ตั้งได้เคิงจับระดับข้างแน่เนาะ
จับระดับข้างแน่
แม่นๆ
ตัวใดมันบ่เข้าบ่เข้าเฮาก็แปลงใหม่ขุม
โดย
แปลงคิดใหม่
พออยู่ดอกเนาะลุงเนาะเช้านี่เนาะ
โดย
บ่พอจังคอยนั่นอีกเทื่อนึง ว่าเออ ขุมมันก็บ่ได้ใหญ่ปานใด
ตามได้ทำอะไรเด้อ
โดยโดยโดย โดย
พอกับมันจะหน่อยเด้อ
โดย
อ่ารอบ
อาตอนนี้ก็เลยเขาจะเอามันมาเด้อ
โดยโดย เออ อ่าพวกท่อพวกเด็ก ท่านเอามาเพิ่น สิพาไปส่งตัวนั้น อืม เพิ่นโทรมาบอกเพิ่นโทรมาบอกว่าให้ทาเลยให้พา ให้น้องๆทาเลยเพิ่นว่าสีน่ะ ตอนแรกคิดว่าสิ เปลี่ยนสีอันนั้น ถ้าเพิ่นบ่เข้าใจนะยันว่าเพิ่นบ่เข้าใจคนบ่ดอกบ่ดียันเอิ้นสีบ่คือกันหั้นนะ อ่าเพราะว่าหนึ่งมานี่สีนี่เพิ่นว่าเอิ้นบ่ได้อยากคือกันเด้
แม่น
อ่าคนบ้านเฮากับบ้านแต่ละบ้านเนาะนั่นคือเนาะ
แม่น
เอิ้นบ่อยากคือกัน ก็เลยนั่นน่ะก็เลยย่าแล้วเพิ่นว่า มีแต่ว่าเอาอัน เงินไว้เฮ็ดแนวอื่น เพราะว่ายังสิมีแนวเฮ็ดอยู่เด้เนาะทางห้องครัวทางเทผอกเทพื้น หลายอย่าง โอ้ซั่นก็แล้วแล้วฝานี่วานนี่เนาะ
แล้วสามสามผาหมดแล้ว
<laughs> เนาะ
ยังเว้นเดินเนาะ
เลยโอ้รอบกินข้าวพอดีได้เพิ่นบอกวาน อ่ารอบพักเที่ยงเนี่ยเนาะ
แม่น เที่ยงพอดี
เลย นี่ก็อยู่ยาวน้องๆยาวนี่ก็ลำอีกมื้อนี้ก็ห่วยอยากแล้วแหล้ว เฉพาะทานี่เก็บของเก็บหยังมันหนักปัญหาแต่ว่าสีตัดมันหั่นแหละมันสิบ่อยากเข้ากันมันใกล้ใกล้เคียงกันโพด
เอาสีครีมเนาะ
แม่นๆ
สีครีมมาตัดธรรมดาเอาสีน้ำใหม่มาตัดงาม
<coughs> อืม แม่น มันสีใกล้เคียงกันโพดเด้ จะ
มันต้องเป็นสีแบบ
สีแดงสีหยังก็ยังไคกว่าได
สีแดงหรือว่าสี
ฮะ โดย
สีแบบเทาผ้านี่
แม่น
เทานี่เนาะ
เว้าแต่เฮาดอกจักหน่อยสิว่าแฮ่งสิอยากเปลี่ยนไป <laughs>
แม่น
เอ้า ทานี่มันแบบกลมกลืนกันมันบ่ได้หลายปานใดเด้สีมันออกบ่นั่น
เลย
อ่า
เอาสีครีมมาตัดไข่เลย
ครีม ครีมแม่นๆมันอยากอันเดียวกันเนาะเราเปิดใส่กันหน่อยหนึงนะหมอกหน่อยหนึง หมอกขึ้นมาหน่อยหนึง ลื่นหน่อยหนึง และงามเบิดอะสีหยังกะ อืม ตัวนั้นน่ะสิเทคานบ่
เทคาน
เทคานลัดไปใส่ห้องน้ำเลย
นะ มันบ่มีกันน้องๆเทคาน
อืม
กับ เทคานผู้ทาสีแล้วก็สิสองคนทาสีเพื่อหันก็ไม่พัวบัด
แม่นๆ
มาเทมาพัว
อืม โดย
ส่วนเพื่อนน้องหลานมันแข็งอยู่จังซี่ให้ก็
เทแล้วบ่
ตั้งแล้ว
อ๋อตั้งเรียบร้อย ตั้งแต่วานนี้บ่
ตั้งตั้งเสานี้
อ๋อ อืมๆเดี๋ยวมื้ออื่นน่ะจังสิได้ก่อขึ้นเนาะ
นะ
อืม มุงได้น้องจ้อยนั่นก็ติได้เปิดเบิ่งอีกอยู่บ่น้ำน่ะ
โดย อืม
เปิดเบิ่งน้ำไหน จักหน่อยมันเจ้าบ่เปิดน่ะบ่มีไผ
เอามาเปิดเปิดให้ทั่วนั้นพวกน้ำสิคุยยังสิเปิด
แม่ เปิดเปิดไว้น้ำแหละนั่นแหละจักหน่อยบ่ อย่าปะไปเลยบ่ได้แล้วเจ้าบัดมันฮอดเดือนสี่เดือนห้าแฮ่ง นั่นแหละ น้ำนี่ ผู้ใหญ่สมชายจะตั้งมักดินแห่เนาะ มักดินแห่ได้น้องๆขุดลงไปจนอันนั้นบ่ได้พ่อดินแห่ เพิ่นมาเฮ็ดโดดพ่อดินแห่โดด <laughs> ของเขาเฮ็ดน่ะลงตอนสุดท้ายขุดดินแห่น้อยเดียวหนึงแล้วก็ขุด
นี่มันคือบ่มี
แม่น
อันนี้ก็เดี๋ยวมีดินแห้
คอยขุดไปน่ะ ใครใครอยู่ดอกเสียมจกอัน คักอยู่
เรื่องของแท้
เสียม เสียมจกคักอยู่ใครอยู่ เมืองไหนมือตำ ชนปูน <laughs> เดือดพาด สร้างระวังนะ
เขาพูดว่ามันแดด
ฮะ
เอาบักหินเขาพูดไม่เห็นมันแดด
เขาห่มไหมครับ เป็นได้น้องนิว นั่นบ่
เขาว่าเขาสิออกมาอยู่นะ
อืม มินยังวะเนาะพอลงมา
นี่
มินห้องน้ำนี่
แม่
โอ้ห้องน้ำท่านได้พอใส่พอท่านได้พอหึงอยู่มิน
เมื่อยหาละ เมื่อยหาแล้วบ่เห็นหยังมีแต่อันนี้แหละ
ห้องน้ำหากะเฮ็ด
มันว่ามีแนวตายได้หยัง แต่เล็กแต่น้อยบ่มี นี่เหม็นห้องน้ำอย่าออกลูกมันสิเปียกลงนี่
อย่ามองครับ อย่ามองให้พอเฮ็ด
โอเค โอเคเขากินบ่ ใครถ้ามันหลม ดินแห่มันหลม
มันนั่นอยู่เนาะมันบ่เป็นก้อนเนาะ
มันก็เป็นก้อน เพี้ยเพี้ย เดี๋ยวมันลงไปลงไป เดี๋ยวว่าที่ที่ตัวได้ก็ได้
เจ้าไปยังวานไปตัด น้ำผ้าบ่
ไป อันนั้น พาไปส่งเขา พาพ่อบ้านเพิ่นเพิ่นมาตีแล้วแล้วเอาไปส่งเพิ่น
เอาบ่ได้คือยันถือไหม
เพิ่นให้ตามให้
อืม
เมื่อตามไม่แน่วะ โอ้สิได้ถือคืนนึงเลยเนาะวะ
อืม
ถือขึ้นมาอีก ตามให้เพิ่น เพิ่นตามบ่เป็น
อืม
เป็นอยู่แต่ว่ามันรอด
มันบ่ค่อยแน่น
อืมค่อยแน่ เอาสองดวง
โอ้
มาแล้วเพิ่นเขาเพิ่นเอามาให้อีกตัวนึงอีกว่าพอดีมันเป็นสระถือออกมา
บ่ เดี๋ยวเล่นครับมันฮ้อนฮ้อนแดดเข้ามาไหมเข้ามาห่มไหม
อย่าไปเห็นมันฮ้อนนะ เขาห่มไว้ หานะมันคู่ลงขุมหานะ มันน่าจะหัวขอดขึ้น
ขุดมาขุดไปอันพอนั่นนะแล้วจังค้าขึ้นคอยนั่น กินข้าวแล้วบ่ออกมา กินแล้ว
กินเลย
อืม ทำนั่นก็ บ่อยากทำบ่อยากเมื่อก็กินนำกันก็ได้มื้อนี้อยู่พี่เรือนน้องดาว ก็ซื้อปลามาปลาดุกมาแกง เอาใกล้พอเด้อลูกเห็น
เนี่ยพอคุณไปนั่งคุณได้
จักหน่อยมันสิถึกกันเสียมพอเด้อ
ไปนั่งคุณไว้
เสียมจกพอเด้อ อืมมอแต่ก้มหน่อยขุดลงไปมันบ่ได้เห็นหยังนะ
ไผเฮ็ดอัน เขาประกาศบ่เขาเฮ็ดหัวเลยบ่เขาประกาศ
บ่ขุดคุมให้ซื่อ
เออ
ขุดคุม
หลายที่แล้ว
แม่นขุดคุมน่ะ แก้วนะเราหับเหมาเฮ็ดหัว เปิดไว้แต่ละมื้อแต่ละมื้อให้รู้จักมันจั่งนั้นแล้วเทิงเปิดเทื่อหนึ่งน้ำมันบ่ไหลบ่ดวง นั่นนั่นนะเราบ่ค่อยใช้บ่ค่อยเปิดมันสิ นั่น เราต้องเปิดให้มันจัก ว่ามื้ออ่า นี่มื้อนี้เราใช้น้ำไปตัวนั้นตัวนี้มันสิ นะ มีแต่ว่า ขอบบุญขอบคุณอ่าทางแม่เพิ่นผู้เพิ่นเฮ็ดเฮือนให้ซื้อปูนให้ในมื้อนี้
โดย จั่งใดขอบคุณทั้งแม่เด้อที่ซื้อปูนให้ลูกในมื้อนี้ก็ขอให้แม่อยู่ดีมีแรงสุขภาพร่างกายแข็งแรงปรารถนาสิ่งใดขอให้ได้สิ่งนั้น แม่ให้ลูกมาส่ำนี้ขอให้กลับหาแม่ร้อยพันเท่าเลยสาธุ
โดยมันก็มีทางปูนทางท่อทางหยังนั่นแหละ
โดย
แต่เพิ่นเอามาบ่เบิด เพิ่นเอามาบ่เบิดเพราะว่าเพิ่นจะไปส่งบ่อนอื่นน่ะเพิ่นเลยเอาปูนมาลงก่อน อ่าเมื่อวานนี่ปูนเบิดปูนขาดพี่น้องเอ้ยเลยบ่ได้เฮ็ดเนาะ
โดย
อ่าเลยบ่ได้เฮ็ดเวียกอยู่นี่ ก็เลยนะ มีแต่ว่า หาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานถึงเจ้า น้ำก็เปิดพยายามเปิดอ่าแต่ละมื้อเด้อ
โดยเราเปิดอยู่เปิดแต่ใช้ถังเขาอาบนะ
ต้อง อ่า ต้องเปิดไว้ ห้องน้ำห้องในน้ำบ่ให้ขาด
โดย
แล้วตอนแลงเขาเฮาบ้างเฮายังก็ โยกขี้ดินนั่นตัวเราขุดขึ้นมาย้ายใส่ทางนี้นำย้ายปะไว้นำ
โดย
เพราะว่าเราถมลงหันก็มันใส่บ่หลายปานใดดอกมันเราเราบ่ได้ขุดนั่นแต่มันก็บ่หลายปานใดดอกเราขุดเป็นวงมุนลงไปมันบ่เปลืองอันนั้นปานใด
โดย
บ่ได้นะ มีแต่ว่าหาเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานไปอ่ะสบายดี
โดย โดยสวัสดี
โดย ไปเพราะว่ามือ มันมุงตัวนี้แล้ว เนี่ยยังอารมณ์ดีแต่เช้าแท้ ฮะ
ไป เอาลังล้าน
นั่งละ
แม่
ไปเฮ็ดหยังยิบในใจนั่งละ
เพิ่นได้แต่งกันเลยเพิ่น
ฮะ
ว่าไปยืมลังล้านมาเด้อเพิ่นว่า บอกให้น้องดาวนะ ก็เลยมาเอา ช้างเพิ่น
มันบ่ถึงบ่
แม่น เจ้าใช้ลังล้านใช่เจ้า บ่มันเกาะมันบ่
สี่อันเบิดเท่านั้น
สี่อันบ่
ทั้งเบิดมีจักอันทั้งเบิด
โอ้พุ่น
อยู่พุ่นเด้ผู้ทันกลาง ตัวทันกลางก็มี พี่น้องเนาะ ประมาณนี้พี่น้องถ้าว่าผิดพลาดประการใดก็ กราบขอโทษขออภัย เอฟ ซี อีกเทื่อหนึ่งพี่น้องเนาะ เคลียร์พื้นที่หรือว่าอันนั้นนี่ แล้วก็อยู่ดีไม่แห้งเมื่อทุกผู้ทุกคนเนาะพี่น้องเนาะ ขอบคุณขอบคุณทาง ผู้รักผู้ใหญ่หรือว่าทางเอื้อยผู้เพิ่น นี่เนาะพี่น้อง ที่ว่าเพิ่นได้อ่า ซื้อปูนซื้ออุปกรณ์เนาะในเครื่องเฮ็ดหัวเฮ็ดหยังเนาะพี่น้องเนาะก็เป็นผู้เก่าผู้เดิมแหละพี่น้องเอ้ยเนาะที่ว่า อ่าได้เฮ็ดหัวเฮ็ดหยังให้ทางน้องจ้อยเนาะพี่น้องเนาะจน มิดเสร็จเนาะพี่น้องเนาะทุกอย่างพี่น้องเอ้ยทางบ้านทางเฮือนของน้องจ้อยก็ ขอให้เอื้อยอยู่ดีมีแฮงเนาะปราศจากโรคภัยไข้เจ็บทั้งหลายทั้งปวง ทำภารกิจใดก็ขอให้เจริญรุ่งเรืองในหน้าที่การงานเนาะ อ่าขอให้ประสบผลสำเร็จในทุกๆด้านพี่น้องเอ้ย อยู่ดีมีแฮงสุขกายสบายใจ ทางเราก็ พยายามเฮ็ดเวียกเฮ็ดงานหรือว่าอะไรเบิ่ง เฮ็ดเวียกให้อ่าดีที่สุดเนาะเพียงเนาะ จังใดก็อยู่ดีมีแฮงคือเก่าคือเดิมเนาะถ้าว่า ผิดพลาดประการใดก็ต้องกราบขอโทษขออภัยหลาย ขอกล่าวคำว่าสบายดีสบายดีเบิดสุผู้สุคนเด้อเนาะ